สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape Zero Time Dilemma กันอีกครั้งฮะ เรามาดูชะตากรรมของดีทีมในห้องถัดไปเลยดีกว่านะ ว่าจะเป็นห้องไหนกัน ตอนนี้ก็เหลือ 3 ห้องนะที่ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ เรามาเล่นห้องนี้ดีกว่าน่าสนใจมีปืนด้วย เอาไปทำอะไรฮะ โอ้โหทางเลือกมึงเยอะเหลือเกินทำไมให้กูเลือกหลายทีเหลือเกินไหนดูซิว่าเนื้อเรื่องของดีทีมจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากในตอนที่แล้วนะฮะ ช่างสะเทือนไตเหลือเกินฮะ ตอนนี้อย่าสะเทือนไตอีกนะ อย่ารังแกตัวละครตัวนั้นได้หรือไม่ ตัวอื่นตายช่างมันไม่เป็นไรไม่ว่ากันถือว่าเราหยวนๆแล้วกันนะ ค่าเงินจีนสักนิดนึง ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
This room is...
ห้องนี้มัน
The trash disposal.
อ๋อ ห้องกำจัดขยะ
Isn't that what it's called on the map?
มันไม่ได้เขียนอย่างนั้นไม่ได้แผนที่กันเหรอ ฮะ เวลา6 โมงอีกแล้วไทม์ไลน์เวลา6 โมงเยอะจัง
Where's Vi?
ไฟอยู่ไหนอ่ะ
I don't know.
ฉันไม่รู้เหมือน กัน
You don't know?
นายไม่รู้เหรอ
When I woke up, she was already gone.
ฉันตื่นมาเธอก็ไปแล้วอ่ะ
Maybe she managed to get out of this room.
เธออาจ จะอยู่ห้องข้างนอก ก็ได้นะ
Do you think we can?
คุณคิดว่าพวกเราจะเปิดได้เปล่า อ้าว ไม่ได้ล็อกเว้ย
It opened!
ยังไงเนี่ย มันเปิดอยู่นี่นะ
Sigma, it opened!
ซิกมา มันเปิดอยู่อ่ะ
And?
แล้ว
Well,
ฉันไม่คิด จริงๆเลยนะว่ามันจะเปิดอ่ะ
I didn't really expect it to, so...
<laughs> นะ มีคนเคาะ ใครมาส่งกับข้าว ไม่ใช่ อะไรฮะ
Phi!
ไฟ
What the hell are you doing in there?
เธอไปทำอะไรที่นั่น น่ะ
My next album. What do you think I'm doing?
ฉันกำลังจัดการอัลบั้มมั้งนะ นายคิดว่าฉันกำลังทำอะไรเหรอ ฉันโดนขังในนี้น่ะสิ
In here.
You're locked in?
เธอถูกขังงั้นเหรอ
Why?
ทำไมอ่ะ
How should I know?
ฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
This is where I was when I woke up.
ฉันตื่นมาฉันก็อยู่ที่นี่ซะแล้วอ่ะ
Stuck inside this incinerator.
ติดอยู่ในห้องเผาขยะเนี่ย โอ้ติดในห้องเผาขยะออกไม่ได้ด้วย มันกะฆ่าไฟหรือเปล่าเนี่ยซีโร่เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวกันนะนั่นไขควงใช่หรือไม่
Hang on, we'll get you out now.
ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาเธอออกมา ประตูห้องเผาขยะหรือเปล่า
Damn it! It's locked.
บ้าเอ้ย มันเปิด ไม่ออกอ่ะ
Is there a keyhole?
I don't see one.
มีรูกุญแจเปล่า ฉันไม่เห็นอ่ะ
Probably an electronic lock.
มันน่าจะ เป็น ประตูล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
<sighs>
โอ้ยฉันรู้สึกแย่กับ
I've got a bad feeling about this.
เรื่องนี้จริงๆเลยนะ เนี่ย แน่ มันมาได้ตรงเวลาจริง
Incinerator startup will now commence.
แน่ ห้องเผาขยะกำลังจะทำงานในอีก30
Incineration
นาที
30 minutes.
โอ้โห จับเวลาอีกเหรอ แปลว่าจะต้องรีบช่วยใช่หรือไม่
It's gonna be okay, Phi.
เฮ้ย เธอจะไม่เป็นไร หรอกนะไฟ
Stay calm.
ใจเย็น ไว้
You're the one flailing and freaking out.
พูดจาง่ายดีนี่เธออยู่ข้างนอกนี่ นะ
Anyway, we have to do something.
เราต้องทำอะไรบางอย่าง
Either stop the incinerator startup
เราต้องหยุด เครื่องเผา ขยะ
or unlock the door.
หรือเปิดประตูนั่น โอเคฉันจะหาดูว่ามีอะไรที่ฉันทำในด้าน
I'll see if I can do anything on this side.
นี้ได้นะ
Counting on you.
โอ เค
That should be my line. Hey, I'd like to avoid the worst sunburn of my life in here.
เนี่ย ฉันกำลังจะได้รับแสงแดดมากที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ย
Let's hurry.
Right.
กำลังจะโดนเผายังตลกได้อีกไฟนี่แดกดันบ่อยเหลือเกิน หาทางออก จริงๆไม่ต้องหาทางออก อันนี้คือหาทางช่วยไม่ได้หาทางออก สิ่งแรกคือเก็บของก่อนนะฮะ ตามสไตล์เราเก็บของที่น่าจะต้องใช้ก่อนนะฮะ มีอะไรไหม ตรงนี้สำรวจได้ไหม เปิดโดได้ของ2ชิ้น นั่นคือกล่องเครื่องมือที่ใช้อะไรไม่ได้น่าจะเปิดไม่ได้ฮะ กับอะไรเนี่ย เป็นหน้ากากอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูซิใส่แล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็นกล้องอินฟราเรดเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ใส่รหัสฮะ บอกตัวบอกใบ้คือ น็อต2ตัวกับไขควง1อัน น็อต2ตัวกับไขควง1อัน มันอยู่ตรงไหนล่ะ แล้วนี่คือ TIC คืออะไร ต้องไปใส่รหัสแน่ จำไว้ก่อน TIC นะ มีอะไรอีกไหม อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เปิดไม่ได้อีก TIC เอาไปใส่อะไร ลองสำรวจไขคุ้มคุกกันดีกว่านะฮะ นี่ป่ะ นี่น่าจะเป็นการกรอกใส่รหัสหรือเปล่า TIC หรือเปล่า ใช่ด้วยเว้ย TIC ใช่ไหมตะกี้ T T ตัว T หายากจัง T I I C โอเค โอ้ยง่ายง่ายรอบนี้ง่ายเว้ย ไม่มีห้องไหนยากเท่ากับห้องหั่นหมูแล้วล่ะ <laughs> ห้องนั้นยากบัดซบเลย อ๋อ เปิดออกแล้ว แล้วไงมันช่วยอะไรเหรอ เปิดแล้วมันช่วยเหรอ <laughs> ถามสักคำว่าเปิดแล้วมันช่วยเหรอ ที่เราจะต้องทำคืออะไร อ๋อ สับทางให้เป็นไฟล์เป็นสำรวจห้องได้ด้วย ผมจำได้ว่ามันมีไขควงใช่ไหม เอาไขควงให้ไฟล์ อ๋อ เหมือนว่าไฟล์ก็สามารถจัดการไขปริศนาจากห้องนี้ได้ เอ๊ะ ไขได้หรือเปล่า ชึบ ไขออก ได้188 188 ปอนด์ คืออะไร ได้น็อตมา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ น็อตกับไขควงเหรอ เดี๋ยวนะ น็อตกับไขควง อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักเหรอ 22 กรัม อ่าฮะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เอาน้ำหนักไขควงกับน็อตหรือเปล่า เดี๋ยว ถ้างั้นต้องเอาไขควงมาชั่งน้ำหนัก ตะกี้ 22 ใช่ไหมฮะ เราจะจำไว้นะฮะ อันนี้เป็น 133 ก็ต้องรวมกันเป็น 155 กรัม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งในห้องเนี่ย ไม่น่ามีอะไรนะฮะ เท่าที่สำรวจดู ต้องย้อนกลับไปฝั่งไดอาน่า ซึ่งเราได้รหัสแล้ว น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นการรวมน้ำหนักระหว่างไขควงกับน็อต2อันนะฮะ ดูซิ 155 ถูกไหม 155 นะ โอเค 155 ไหนดูซิ ใช้ได้เว้ย ถูกเว้ย เยี่ยม เอาไม่ถูก เอา เดี๋ยว ฮะ อ๋อ <laughs> ก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีอะไร อ๋อ มันใส่ไม่ได้ อะไร สามารถส่งของได้เหรอ ลองส่งดูนะ ส่งไป เริ่ม ไฟก็จะได้อันนี้มางั้นส่งไปหมดเลย อะไรที่ส่งได้เราส่งหมดเลยนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าไฟน่าจะเป็นคนไขปริศนาได้ กล่องเครื่องมืออ่ะเราใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะมันล็อกดูจากภาพ น่าจะให้ไฟเนี่ยใช้ไขควงไข ส่งไป ให้ไฟให้หมดเลยฮะ นี่ไฟก็เก็บมา จะเก็บไง เอาเก็บมาไม่ได้เหรอ ใช้ไขควงเหรอ ใช่ไหม โอเค มีอะไรอยู่ข้างใน อู้หูเชี่ยอะไรเนี่ย มันจะต้องเรียงอะไรเนี่ย ประเด็นคือมันจะต้องเรียงอะไร นี่เหรอ นี่เหรอ ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้เหรอ นี่ปะ แล้วก็ ค้อน ชิ้นใหญ่ก่อน เล่นชิ้นใหญ่กัน ก็น่าจะตรงนี้อะนะ ใช่ไหมวะ แล้วก็ อันนี้ปะ โอเค แล้วอันนี้ เจบตรงนี้ป่ะ ถ้างั้นนี้ก็ต้องตรงนี้ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้ โอเค อันนี้ได้ยังเนี่ย ใส่ครบแล้วนะ โอเค โอ้ยปริศนาต่อจิ๊กซอว์ใหญ่ให้กูใช้เยอะเถอะ กูเกลียดมากเลย ได้โน้ตมา Max out the nail คืออะไร เข็มเหรอ เอาเข็มออกให้มากที่สุด หมายความว่าไงวะ มันช่วยอะไรเหรอ มันช่วยอะไรอะประเด็น เดี๋ยวผมมีอะไรเหลืออยู่ในตัวบ้างเนี่ย มีน็อตที่ใช้แล้ว ไขควงใช้แล้ว มีอันนี้ที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้กับอะไรนะ นี่เหรอ ไม่ใช่ ใช้กับอะไร ประเด็นคือใช้กับอะไร นี่เหรอ ก็ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา ใช้กับอะไร ลองไปฝั่งไดนาแล้วกันฮะ ว่าไดนาสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือ เหมือนจะต้องใส่อะไรเข้าไปเพื่อหยุด ฝั่งไดอาน่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะเท่าที่ผมดู ใช่ ฝั่งไดอาน่าไม่มีอะไรแล้ว แปลว่าอยู่ที่ไฟล์จะต้องไขปริศนาฝั่งไฟล์นะฮะ โอเค ทีนี้เราจะต้องเอานี้มาใช้อะไร อันนี้ป่ะ เหมือนประหลอดเลย เทอร์โมมิเตอร์เลย ใช่ป่ะ เพิ่มความร้อนอุณหภูมิ แล้วไง อ่ะ มีเสียงเหล็ก ไม่ใช่เสียงเหล็ก <laughs> เสียงเหล็กอะถูกละ เหรียญอีกแล้วเหรอ เอามาทำอะไรอะ แปลว่าเหรียญเอามาทำอะไร เหลือปริศนาที่เรายังไม่ได้ไขก็คือตรงนี้นะฮะ เอาเหรียญมาหมุนน็อตเหรอ เฮ้ย อาจจะได้เว้ย อ้าว ได้จริงๆด้วย แล้วไง อ่ะ กดได้ด้วย เออเว้ย ง่าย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 อะไรเนี่ยเฮ้ย เก้าอี้อันน่าสงสัยนี่คืออะไร โอ้มันเป็นเก้าอี้ไม่ใช่เนี่ย ลองนั่งดูไหม ได้น่านั่ง อ้าว หัวไม่ถึง เตี้ยไปอีก โอเค ต้องเป็นซิกมาแล้ว อ้าว เสือกโดนจับ โอ้โห ให้ตายเถอะ นี่มันกับดักนี่นะ โอ้โห ปืนมาได้จังหวะมาก ต้องกลับไปเอาปืนใช่หรือไม่ แต่ว่าปืนมันยังอยู่ในกล่อง ก็ต้องส่งให้ไฟล์เป็นคนจัดการหรือเปล่า โอเค ส่งให้ไฟล์จัดการ ไฟล์น่าจะใช้ไขควง โอเค เปิดได้ไหม อะไร เปิดได้แล้วเหรอ ลากกลับมา เอาให้ไฟล์ไปเปิดให้เฉย ปืนฮะ ให้กูมาทำอะไร ให้กูมายิงเล่นเหรอ ไหนดูซิมาทำอะไร ยิงซิกมา ปัง อ๋อ นี่หรือเปล่า ให้หยุดเหรอ หยุดเก้าอี้ปะไหนดูซิ เสียบเข้าไป เฮ้ยเจ้าปั๊บนี่ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันล็อกแปลกๆ มันตั้งฉากกับหัวซิกมาอย่างนี้ ให้กูตัดสินใจใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อย่าบอกให้เลือกระหว่างซิกมากับไฟ
Zero.
ซีโร่ อย่างแรกเลยนะ ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องในอดีต มันเล่าเรื่องอีกแล้ว 17 ปีก่อนอีกแล้ว ผู้หญิงถูกฆ่า โอเค การตายของผู้ชาย ภรรยาของเขาเนี่ย เอาชีวิตของเธอไป คนขับแท็กซี่ตาย และในอุบัติเหตุก็มีผู้โดยสารที่ตายเป็นศัลยแพทย์ และเด็กที่รอการรับรักษาก็ตาย อะไรวะ 6 คนจะต้องตาย 6 คนต้องตายด้วยกัน ทำไมต้อง6 คนต้องตายด้วยอะ เพราะว่ามันเป็นหอยทากเนี่ยแหละ หอยทากผู้โดดเดี่ยวเอาชีวิตคน6 คนไป อะไรวะ งง ไม่ใช่6นะ แต่ต้องเป็น6 ล้าน หอยทาก 6 ล้านคนเนี่ย ตายเพราะว่าถูกหอยทากเอาชีวิตไปหรอ ผมแปลถูกไหมเนี่ย Lone Snail เนี่ย ชีวิตของเรามันก็ไม่แฟร์อย่างนี้แหละ คุณคิดไหม คิดว่ามึงเล่าเรื่องอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เหมือนเกี่ยวกับการตายของคน6คนใน17 เอ้ย10กว่าปีก่อนเนี่ย อ๋อ อ่าฮะตอนนี้อธิบายกฎนะ มี6รู มีใส่ไปแล้ว3นัดอ๋อใส่กระสุนไป3นัดในปืนรีวอลเวอร์เนี่ยเหรอ แล้วมันจะ random โดยที่เราไม่รู้ ให้เหนี่ยวไก ก็มีโอกาสที่กระสุนปืนจริงจะออกมา 50-50% อ่าฮะ แล้วประตูนั่นก็จะเปิด ไอประตูห้องเก็บขยะเนี่ย ไอเผาขยะเนี่ยจะเปิด เมื่อได้ยินเสียงเหนี่ยวไกปืน ไม่ว่าจะเป็นมีกระสุนหรือไม่มี มันก็ไม่สำคัญ ขอแค่ให้ถูกยิงก็พอ อ๋อ เหมือนวัดใจเราว่าเหนี่ยวไกฮะ กระสุนมีเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีกระสุนกับไม่มีกระสุน มีเวลา3นาทีในการตัดสินใจ ก่อนที่เครื่องเผาขยะจะเผาไฟเป็นตอตะโก คือตอนนี้มันถามว่าคุณจะเหนี่ยวไกหรือไม่เหนี่ยวไดอาน่า ชีวิตของเพื่อนของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ 50% เหรอ ในการถ้าคือจะเป็นอ่ะ ถ้าจะช่วย2คนอ่ะจะต้องเหนี่ยว แต่ถ้าจะช่วยแค่ซิกมาไม่ต้องเหนี่ยว
Damn it!
แต่ถ้าจะช่วยไฟ ก็ต้องเหนี่ยวอยู่ดี
There's no time, Diana.
ไม่มีเวลาไดอาน่า
Pull the trigger!
เหนี่ยวไกเลย อะไรนะ
Logically, which one has more to gain?
ตามทฤษฎี แล้วอ่ะ มันก็มี ทางเลือกเดียวเท่านั้นล่ะถ้าพวกเราไม่เหนี่ยวไกแล้วก็มันเป็นแน่นอนแล้วว่าจะต้องมีคนหนึ่งที่
If we don't pull that trigger, I obviously stay alive. My chance of survival would clearly be 100%.
รอด 100% เลยอ่ะ ฉันจะรอด 100% แต่ว่า
That'd guarantee Phi's death, as her survival rate would be 0.
มันก็จะ หมายถึงความตายของไฟด้วย เธอจะไม่มีโอกาส
What happens if we do pull it then?
รอดแต่ถ้าเธอเหนี่ยว
The incinerator door would open and Phi escapes.
ไก ประตู
Chance of survival, 100%.
ห้องเผาขยะจะเปิด แล้วโอกาสรอดจะกลายเป็น 100% แทน
And this choice still allows for the possibility that I may live.
แล้วฉันก็มีโอกาสที่จะรอดเหมือนกัน
Blank round.
มันก็มีโอกาสที่ ว่าจะไม่มี
That doesn't suddenly have a new bullet.
กระสุนตอนเหนี่ยวไก
It's 50-50.
ฉันก็จะไม่มีรูบนหัวใหม่ มัน 50-50 คุณเข้าใจใช่ไหม
So you understand, right? It's either 100 and 0
100% และ0กับ 100% และ50 เนี่ย
or 100 and 50.
รู้นะว่าต้องเลือกทางไหนอ่ะ
It's obvious which one is the wiser choice.
อ่าฮะ
How dare you not even consider everyone else's
นี่คุณไม่ได้ สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลยหรือไงซิกมา
What if the shot is a live bullet?
ถ้าคุณยิน
Do you really want Diana to end up blowing your head off with her own hand?
คุณคิดไหม ว่าไดอาน่าจะ รู้สึกยังไงที่ระเบิด หัวคุณน่ะด้วยมือของเธอเอง
But
แต่ว่าไฟถ้าฉันไม่เหนียวไกลแล้วก็คุณก็จะตายนะ
Don't worry about
ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันหรอกนะ
No!
เอาอีกแล้วทำไมยิงอย่างนี้ไฟไดอาน่า
Diana, please,
ฟังฉันเถอะ
listen to me. What would be the most ideal outcome from this?
อ๋อ
Isn't it obvious
เอายังไงครับพี่จะเอายังไง
that both of you stay alive?
อ๋ออยากให้คุณทั้งสองคนรอดอ่ะ
Okay, then think.
งั้นก็คิดสิ
Which one of those choices has that result as a possibility?
ทางเลือก ไหนที่จะเป็นไปได้ที่สุดกับผลลัพธ์ที่เธอต้องการ
If you don't pull it at all,
ถ้าคุณไม่ เหนียวไกลแล้วก็หนึ่งในพวก
one of us will definitely die.
เราอ่ะรับรองตายชัวร์
If you really want to save both of us.
แต่ถ้าคุณ ต้องการจะช่วยพวกเราทั้งคู่แล้วก็
Have to
ฉันต้องเหนียวไกสินะ
pull the trigger. Diana, no!
ไดอาน่าไม่ นะ
You shut up!
หุบตูไปเลย
Incineration begins
อ่ะแนะเครื่องจะทำงานอีก20วิ มึงให้เวลากูเยอะมาก
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงเชื่อใจฉันก็พอ
Just trust me.
อย่านะไดอาน่า มันจะต้องเหนียวอ่ะ ถ้าจะต้องช่วย2คนนะผมเลือกที่จะเหนียวแล้วกัน จะหัวจะก้อยก็เข้ามาเลยมา เหนียวฮะ 50-50 ใช่ไหม ผมเชื่อว่าแม่งตายแน่เลยหาซิกมารอบแรกนะ ถ้ามันตายนะผมจะเล่นให้ดูอีกรอบว่ามันรอดยังไงนะ แต่ผมเชื่อว่ามันตายว่ะ ผมเรียนรู้จากไอตอนเกมห้องเกมการทอยลูกเต๋าอ่ะ แหมซาวขึ้นอย่างนี้ใช่เลยเนี่ย ใช่เลย ซิกมาตายแน่เลย แล้วไฟออกมาด่ากูแน่เลย
Incinerator door is open. Incineration process terminated.
ไม่ใช่ความผิดผมเลยนะเนี่ย คือเกมเหมือนบังคับสุ่มให้ น่ะ it can be
Can't be.
ชัวร์เลยว่าครับว่าซิกมาได้รูใหม่ที่หัวโดยฝีมือของไดอาน่า โอ้โห เลือดเปื้อน ใครทำน้ำแดงหกไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะเลือกใหม่อีกทีนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะจบลงยังไง ที่แน่นี่คือเป็นทางเลือกที่ผิด เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกถูกไหม
Why?
ทำไม
Why did you do it?
คุณถึงทำแบบนี้
You murderer.
คุณเป็นฆาตกรฆาตกร
Murderer! I didn't matter at all.
ฉันน่ะไม่สำคัญหรอก นะ
I didn't.
ฉันน่ะ โอ้โห ไดอาน่าช็อก
So why?
ตาค้างไปเลยทำไมคุณถึง
Why did you?
ร้องไห้ น้ำตาหลั่งลิน ข้าวปลาไม่กิน อะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวอะไรกันวะ ร้องไห้เลยฮะ อ่ะแน่อ่ะแน่ มีคืนปืนด้วยเว้ย เดี๋ยวไดอาน่าใจเย็นๆมองนี่จะทำอะไรเหรอ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆสิโยม โยมจะทำอะไรโยมไดอาน่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงอย่าทำร้ายตัวละครตัวนี้อีกได้ไหม ตอนแรกตอนเดียวตอนหน้าตอนที่แล้วก็ตอนเดียวก็ พอละมั้ง
Please wait for me,
ให้รอฉันก่อนนะซิกมาเน่อย่า
Sigma. I'll be joining you
ทำแบบนี้เลย
soon.
แบบนี้เลย
Wait!
เดี๋ยวก่อนไดอาน่า
Diana! Stop!
ไม่นะ อ้าว ชิบหายเลยพี่น้อง ให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย
Diana!
ไดอาน่า
Diana!
ไดอาน่า โอ้ตายคู่
Ah!
เดี๋ยวผมต้องลองใหม่อะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่พอใจ ไม่พอใจผมรับนี้ โอ้ เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบนะฮะ มา กลับมาเลือก ยิง <laughs> ไอ้ซิกมาอีกครั้ง เอาเหนียวไกลเลยแล้วกัน ทำไมเหนียวไกลแล้วมันตายอ่ะ รอบแรกอ่ะผมข้องใจมากเลยนะ เฮ้ย ได้เว้ย ในที่สุดเองก็รอด จริงๆผมอยากบอกตามตรงเลยนะฮะ นี่ผมเป็นการเหนียวไกลครั้งที่7แล้วนะฮะ บอกเลยว่าซิกมามึงตายไป6ครั้งแล้ว ผมโคตรโกรธเลย 50% เตี่ยอะไรไว้กูเหนียวไกล7ครั้งมึงตาย6เลย โอเค ใน ที่สุดก็รอดสัก
Incinerator door
ทีนะซิกมา
is open.
กูขอบคุณมึงมากเลยที่ในที่สุดมึงก็รอดสักที
Incineration process terminated.
กูเหนียวไกล7ครั้งมึงตายตลอด แต่คุณอาจจะเห็นแค่ตอนตายกับตอนรอดเลยนะ อย่างละครั้งเท่านั้น
Sigma?
แต่มันหลายครั้งมากที่ผมลองพยายามให้มันรอดเนี่ย
Sigma!
ไม่ต้องร้องมันตกใจ
Hey, you alright?
เฮ้ย
Are you hurt?
นายไม่เป็นไรใช่ไหมนายเจ็บหรือเปล่าอ่ะ หน้านิ่งโอ้ย
Oh.
Huh?
ฮะ
Damn, my ears really hurt.
โอ้ หูฉันเจ็บ จริงๆเลยอ่ะ
Killing me. That might have ruptured my eardrum.
<laughs> นี่มีแซวเล่นอีก โอเคฮะในที่สุดซิกมาก็รอดนะหลังจากเหนี่ยวไกไป7ครั้งนะฮะรอดครั้งที่7แต่หน้าก็เกิดอาการอึ้งกิมกี่เล็กน้อยนะฮะ อ้าวมานั่ง อะไรกันเนี่ย3คนนี้
The hell were you thinking, Diana?
นี่คุณคิดยังไงอะไดอาน่าทำไมคุณถึงเหนี่ยวไก
Why did you pull that trigger?
อะ เอ้าไม่เหนี่ยวไกเองจะรอดเหรอยังไงเนี่ยมาว่าไดอาน่าอีก
Lucky that it was blank.
คุณโชคดีแค่ไหนแล้วว่ามันไม่มี กระสุน น่ะ
But if it'd been live,
ถ้ามันมีแล้วก็ซิกมาคงนอน
then Sigma...
Hey,
เฝ้ารากมะม่วงแล้ว
it's all right.
เฮ้ย
Everything turned out fine.
ยังไงทุกๆอย่างก็เป็นไปได้ ด้วยดีแล้ว
There's no way I'll accept that the end justified the means.
ไม่มีทางแล้วที่จะฉันยอมรับจุดจบแบบเนี้ย
Listen, Sigma.
ฟังนะซิกมา
Diana made the decision.
ไดอาน่าไป ทำการ ตัดสินใจ
It was her choice to pull that trigger.
ที่จะทำให้การตัดสินใจของเธอโดยการเหนี่ยวไกอ่ะมันหมายความว่าเธอไม่
That she didn't care that there was a 50% chance you'd die.
สนใจเลยว่าอีก 50% อ่ะคุณจะตาย
So, where are you going with this?
แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนล่ะตอนนั้นอ่ะ
It was to save you.
มันช่วยคุณนะ
And she did.
เธออ่ะเป็นคนทำเพื่อช่วยชีวิต
She saved your life.
เธอ
Hell, you should probably be thanking her.
เธอควรจะขอบใจเธอด้วยไอ้ควรจะขอบใจไดอาน่าด้วยซ้ำ
I didn't ask for any help.
ฉันไม่ได้ ขอความช่วยเหลือซะหน่อยแน่ยิงอีกฝ่ายกูไม่น่าให้มึงรอดเลยนะจะเผาเป็นตอตะโกไปซะ เอาประกาศผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
Now announcing the current casualties.
ประกาศผู้เสียชีวิตนะฮะ
Q Team,
Q Team Q มิล่าอีริก
Q, Mira, Eric.
อ๋อ นี่ก็คือเป็นไทม์ไลน์ช่วง6
These three are now deceased.
โมงเป็นไทม์ไลน์ต่อจากช่วงการเกมโหวตนะฮะเกมโหวตทีมตายนะฮะ
As a result, three exoduses will be
ก็แปลว่า ผลโหวตกลายเป็นว่า Q Team ตายยกแก๊งนะฮะทัวร์ยกก๊วน
I kill.
ผมว่าไทม์ไลน์ที่ต่อจากเหตุการณ์การเลือกตอนเนี่ยเยอะมากเลยนะไอ้6
That is all.
โมงเนี่ย รู้สึกตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเยอะมาก
Can't believe it.
So, because of the vote at 13:30,
นั่นเป็นเพราะว่าเหตุการณ์โหวตตอนบ่าย 1:30ใช่ไหมที่พวกเขาถูกฆ่า
they were executed.
But
แต่ว่า
even Q.
Q ทำไมเป็น Q อ่ะ
He had to deal with a handicap. He probably didn't even realize something was wrong.
บางทีอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ ไดอาน่าตาลอยๆเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีเจ็บหน้าอกเกิดอะไร ประจำเดือนมาไม่ปกติไม่ใช่ โอ้โห อ๋อ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตายนะ ถ้าทีมไหนโดนโหวตได้2โหวตนะ ก็จะโดนติด เขาเรียกว่าอะไร ปลอกคอนะฮะ เป็นปลอกคอระเบิดแล้วก็ระเบิดตายนะฮะ อะไร
What's wrong, Diana?
เกิดอะไรขึ้นเหรอไดอาน่า อ้าว โดนกันหมด เป็นไรเนี่ย เฮ้ย เอาเป็นไร โดนพิษเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
You too?
เหตุการณ์พิษเหรอ มันเชื่อมกับเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า เหตุการณ์ของ C ทีมที่ว่าเกมเอายาพิษอะยาถอนพิษอะแล้ว
What's
C ทีมอากาเนะอะก็ส่งยาถอนพิษให้แก๊ปมาส่งให้กับ Q ไอ้กับ D ทีม อันนั้นใช่นะ ใช่น่าจะเป็นไทม์ไลน์ของคู่ขนานของห้องนั้นนะฮะ
Probably while we were asleep. Why?
ของห้องของ C ทีมห้องนั้น
Who really cares right now?
We
พวก
need to save.
เราจะเป็นต้องการรับความช่วยเหลือ และความช่วยเหลือก็มาถึงนั่นคือหมาตัวนี้นี่เองไอ้แกร็บ
Gab!
จะโหเดินสโลว์มากมึงเร็วกว่านี้ได้ไหมแกร็บกูจะตายห่าอยู่แล้วพี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
Wait!
มึงเห็นทางบ้างเด็กแกร็บถามจริงมึงตัดขนบ้างเถอะ
These are...
นี่มัน ยาถอนพิษนะจาก C ทีมที่เราเคยเล่นไว้ในคลิปไหนนะไม่9น่าจะเป็นคลิป8นะถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อพวกเรารอดแล้วอ่ะ
We're saved! Gab,
แก๊
he brought us the antidote.
ปเอา antidote มาให้พวกเราอ่ะยาแก้พิษอ่ะ จาก C ทีมนะฮะเพราะอากาเนะเป็นคนบอกให้ส่งมานะฮะ อ้าว
Come on.
เฮ้ยเร็วเหอะรีบดื่มกัน เถอะ
Let's drink these. Wait, hold on.
รอก่อน
What did it
อะไรอ่ะรอทำไมอ่ะ
say on the note?
โน้ตนั้นมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
These are the antidote.
นี่คือ antidote
Please drink them.
รีบดื่มมันเถอะอากาเนะ
Akane.
ยังไง
It's fine. It's from Akane.
ไม่เป็นไรหรอกนะมันมาจากอากาเนะ
We can trust her.
พวกเราเชื่อเธอได้
The handwriting
นั่นคือลายมือของอากาเนะแน่นอน
is definitely hers.
Carlos
คาร์ลอส
could have threatened her to write it.
อาจจะบังคับให้เธอเขียนก็ได้
When we voted,
ตอนพวกเราโหวตอะคาร์ลอสเลือก Q ทีม
Carlos chose Q Team.
อ่ะฮะ
Their note
แต่ในโน้ต ของพวกเขาบอกว่าจะโหวต
said that they'd vote
D ทีมนะ
for D Team. Then
หมายความ ว่าโน้ตนั้นโกหกงั้นเหรอ
that whole note was a lie? I don't know.
ฉันไม่รู้อะ
But it's not a stretch to imagine that
แต่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
Carlos intends to kill all of us.
ฉันคิดว่า คาร์ลอสจะพยายามฆ่าเราซะอีกอะ
If we get knocked off,
ถ้าพวกเราโดนจัดการแล้วก็คาร์ลอส
then C-Team
ทีม C ทั้งหมดก็จะได้หนีออกไปได้ไง
can get out of here. So you're saying that these aren't an antidote, but...
พวกเขาบอกว่า นี่ไม่ใช่ antidote
Exactly.
มันต้องเป็น
They might
พิษแน่ๆเลยยาพิษแน่ๆเลย
No, I can't believe that.
ฉัน ไม่เชื่อหรอกนะ
We already had a concoction pumped into our veins that's killing us.
ตอนนี้ พวกเราก็ใกล้จะตายกันอยู่แล้วอ่ะ เออใกล้ ตายอยู่แล้วมึงจะให้ยา
Why bother doubling down on the poison?
พิษเพิ่มกูทำไม เธอนี่ขี้สงสัยจริงๆเลย
Let's count on C-Team.
ตอนนี้เราติดหนี้ซีทีมอยู่นะ
Regardless,
ถ้าพวกเราไม่ทำอะไรเลยก็ พวกเราอาจจะไปนอนเฝ้ารากมะม่วงก็ได้
if we don't do anything, we'll...
อ๋อเออเจ็บหัวใจเออบัดซบจริงๆเลย
You choose.
เธอเลือกแล้วกันไดอาน่าเน่มากัน3 คนให้กูเลือกอีก
You saved all of us before.
แล้ว คุณช่วยพวกเรามาก่อน
I'll trust you
ฉันเชื่อคุณนะ
to do it.
จัดการมันเลยแต่ว่า
But...
ให้เลือกเหรอฮะก็ต้องดื่มสิครับเพราะผมเล่นเหตุการณ์ของ CT มาแล้วนะฮะว่ามันเป็นยาถอนพิษจริงๆ ดื่มแน่นอนฮะไม่ต้องสงสัยสิ่งใด ยังไง อาจจะ ดื่มฮะดื่มดื่มเลือกดื่มฮะเลือกดื่มยังไงผมเล่นมันถ้าเกิดผมเล่นของ
I'm gonna trust in C-Team too.
D ทีมก่อนเนี่ย ผมจะไม่รู้เลยนะว่าขวดยาเนี้ยเป็นยาพิษหรือยาถอนพิษจริงๆแต่ผมเล่นของ C ทีมมาก่อนแล้วเหตุการณ์ที่ได้ยาถอนพิษมาเนี่ยก็เลยรู้ว่าเป็นยาถอนพิษจริงๆนะฮะถือว่าเป็นโชคดีนะผมไม่รู้ในเรื่องมาก่อนนะว่าจะต้องเลือกเหตุการณ์ไหนก่อนหลังนะฮะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลย
I still don't get it.
ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ
What in the world is C-Team thinking?
ซีทีมกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
Did they have a
พวกเขาต้องการสู้งั้นเหรอ
fight?
You mean Akane and Carlos
คุณหมายถึงอากาเนะและคาร์ลอสอะอยู่ฝั่งตรงข้ามพวกเรางั้นเหรอ
stances?
That's the only explanation that makes sense.
มันมีความอธิบายอย่างเดียวที่เข้าท่านะ
Akane sent Gab with the antidote in order to save us.
อากาเนะส่งแก๊ป ให้เอาแอนติโดตมาให้ช่วยผู้ช่วยพวกเราแต่ว่า
That would have been an incredibly unfavorable outcome for Carlos.
มันเป็นผลเสียกับคาร์ลอสนะ
If that wasn't what he wanted,
ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ
then he wouldn't have voted for Q-Team.
เขาจะไม่โหวตคิวทีม
Aren't you thinking too hard?
คุณคิดอะไรยากจังเลยนะ
I really doubt that Carlos intended for Q Team to be executed.
คุณสงสัย คาร์ลอสที่ตัดสินใจเลือกคิวทีมให้ ถูกฆ่าสิ
How can you be so sure?
คุณแน่ใจได้ยังไงอ่ะ
Well, he's an honorable firefighter who saves lives.
เขาเป็น นักดับเพลิง อ่ะเขาช่วยผู้คน คุณนี่ ยัง
Simple-minded as always.
ซื่อบื้อเหมือนเดิมเลยนะ
We've only known and lived with him for
พวกเรารู้
5 days.
และอยู่กับเขามาเวลา5 วัน
How could we have any idea what he's thinking?
คุณ มีความคิดได้ยังไงว่าเขาคิดอะไรอ่ะ
No, it's not an issue of time.
มันไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินหรอก นะ
It's just not that easy
แต่มันไม่ได้ง่ายอย่าง ที่เห็นว่าเขาตัวเขาจริงๆอ่ะเป็นคนยังไง
to see a person's true self.
Even yours, Phi?
แม้ว่าตัวคุณงั้นเหรอไฟใช่
Yeah.
Does that mean you're hiding something from us?
หมายความ ว่าคุณกำลังซ่อนอะไรบางอย่างงั้นเหรอ
Yes.
ใช่ ซ่อนอะไร
What is it?
มันคืออะไร อ่ะ
Don't laugh, okay?
อย่าหัวเราะแล้วกันนะ คุณซ่อนอะไรเหรอ ฮะ
My hair is
ผมของฉันที่จริงแล้วมันเป็นสีแดง
actually red.
แล้ว นี่เหรอความลับ ความลับที่กูควรรู้ไหมเนี่ย ถามจริง แน่ ไดอาน่าไปขำเขาอีก
I said not to laugh.
ฉันบอกว่าอย่าหัวเราะไงล่ะ แต่ฉันหมายถึง
It's a big deal for me, okay?
มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับฉันน่ะ
I have a complex over it.
So that color.
งั้นสีจริงๆของมันคือสี แดงงั้นสิ
It's dye. I figured I may as well make it
ฉันคิดว่า อ๋อฉันจะหาเอกลักษณ์ให้ตัวเองอ่ะ
something unique.
Well, I'm a redhead too.
ฉันก็ผมแดงเหมือนกันนะ
Yeah.
ใช่
You're being rude to Diana.
ตอนนี้คุณก็จะได้เหมือนไดอาน่าไง ล่ะ
Well, it looks good on her, of course.
มันก็ดูดีสำหรับเธอนะ
I mean,
ฉันหมายถึงลองจินตนาการภาพดูดิ
try to picture it. My face,
หน้าของฉัน น่ะแล้วเป็นผมแดงอ่ะ
but with red hair.
คิ้วซิกไอคิ้วไฟดูดีก็สีแดงนะฮะ
Aw, I think it'd be super cute.
ฉันคิดว่าคงจะน่ารักน่าดูเลยล่ะ
Hmm. Too bad.
ฉันก็ว่าไม่เลวอะนะ
It'd be a good look for you.
ต้องดูดีสำหรับคุณแน่ๆเลย ไม่ได้อะไรจากไฟล์เลย รอดมาได้คือรู้อย่างเดียวว่าไฟล์อดีตผมสีแดงเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า อ๋อดีใจจริงๆที่คุณ3คนยังไม่เป็นอะไร รู้สึกซีโร่นี่จะพยายามคุยกับทีมดีบ่อยมากคุยนอกบทนะฮะ
Zero.
ดีใจที่คุณกลับมานะ คุณสามารถเห็นอนาคตที่มืดมิดอยู่ข้างหน้าได้เลยอ่ะ
What does that mean?
มันหมายความว่าไงอ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหลับแล้ว ทุ่ม 29 นาที ครั้งต่อไปที่คุณตื่นคุณจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 90 นาทีที่ผ่านมาไม่ได้เลย เอ๊หลับฝันดีนะ โอเค ในที่สุดผมก็ทำให้ซิกมารอดได้ แล้วก็ได้รู้ความลับของไฟว่าไฟเป็นสาวผมแดง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกันในเรื่องหรือเปล่า ยังไงหมดหรือยัง หมดแล้วนะฮะ ก็เอาไว้พบกันต่อไปคลิปหน้านะฮะ ว่าจะชะตากรรมของทีมไหนจะเป็นยังไงต่อไปในห้องอะไรนะฮะ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ กับ Zero Escape Zero Time Dilemma Science สวัสดีครับ